จ๊ะ
อย่ามาถามว่าใช่ไหมชวนคนอื่นโกหกเดี๋ยวมาตีตายเลย โกหกมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว
เออ อ่ะไหนวันนี้โกหกแล้วหรือยัง
ยังรู้สึกว่าท้องอืดแล้วเดี๋ยวต้องโกหกซะหน่อย
โอเค
พูดซะเรื่องโกหกเป็นเรื่องธรรมชาติเลย
แต่ไม่ดีครับอย่าไปโกหกกันเลยนะครับยอมรับความจริงกันดีกว่านะผิดก็ผิดถูกก็ถูกนะครับ
เออ ถั่วต้ม
อ่ะวันนี้ก็อย่างที่บอกไปครับกระเป๋าเดินทางล้อลาก Jamsai จำนวน2รางวัลเอาไปเลยทั้ง2ท่านนะครับรางวัลละ 1,190 บาทและนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีนะฮะของขวัญรางวัลดีๆนะแล้วจาก Jamsai นะครับเขายังจัดแคมเปญ JLS Big Thanks ฉลองครบรอบ10 ปี Jamsai Love Series ด้วยเหมือนกันนะครับ
เนี่ยเพราะว่า Jamsai เนี่ยนะครับเขาก็พิมพ์ซีรีส์ออกมาเยอะแยะมากมายให้เราอ่านนะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆของ JLS ครับลุ้นชิงทุนการศึกษาและของรางวัลรวมกว่า 200,000 บาทได้เลยนะฮะแค่เราซื้อนิยายแนว JLS เล่มใดก็ได้เลยนะครับที่ร้านหนังสือที่ร่วมรายการหรือว่าซื้อผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้แล้วก็ส่ง SMS เลขที่ใบเสร็จครับไปที่หมายเลข 4712277 ครับพิมพ์ตามเงื่อนไขที่กำหนดเท่านั้นนะภายใน31มกราคมนี้นะครับที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับโรดโชว์ของน้องแบมแบม
ครับ
The Voice ของซีซั่น3นั่นเองนะฮะวันเสาร์ที่17มกราคมน้องแบมแบมจะไปที่ร้านนายอินสาขาสยามพารากอนนะครับตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่าย3โมงเย็นนั่นแหละนะฮะก็ไปใกล้ชิดกับน้องแบมแบมและก็ดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ Jamsai.com ครับ